แอฟส่งกำลังใจให้น้ำหวานทันทีหลังประกาศเลิกกับกวางสามี ทำเอาแฟนๆต่างตกใจกันเป็นแถวค่ะ หลังนักร้องสาวเสียงดีน้ำหวาน ซาซ่า ได้ออกมาโพสต์ถึงความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนหนุ่ม กวาง AB Normal ที่ตอนนี้ทั้งสองคนตัดสินใจร่วมกันที่จะลดสถานะความสัมพันธ์เหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น โดยเธอได้เขียนข้อความไว้ว่าหวานกับพี่กวางตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์ของเราลง เหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกัน ขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงใน อินสตาแกรม ก็มีหลายคนที่มาส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว และท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้จำนวนมากนั้น แม้กระทั่งแอฟทักษอรก็ได้ให้กำลังใจ และก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ